สวัสดีครับคุณยายคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ยินยายว่าฝันแล้ว เออเดี๋ยวโดดฝันนะคุณยายนะ ฝันก็ฝันดี
ฝันก่อนสิแจ้งซำเด้
เจ้ มาถึงหนาวบ่ล่ะยาย
หนาวล่ะ นอนหูเมียขึ้นจนว่าสวยซ้ำนี่ล่ะ
เจ้แล้วลูกได้มันหนาวเนาะ เออมันหนาวเถอะ ยินได้ล่ะยายฝันดีวะ ของทกสบ่ เฮ้ยหนาวเนาะ อ่ะยายฝันอะไรยาย ฝันว่าไง
ฝันว่าเขาซื้อรถไปเบิ่งเขาซื้อรถ เขาขี่รถมาส่งกันน่ะหรือว่า เขา ถามเขาเขาว่าซื้อเท่าไหร่ล่ะเพราะว่า3,000กับ30,000นี่ล่ะ เอาสู้ขึ้นซื้อรถได้ถูกแต่รถคือคันงามแท้ว่าซั่น ซื้อแล้วว่าซั่น อัน ว่าสิเอารถไถตืมมาไงไผบ่ให้ตืมวางที่แหม เลย
อืม
แหม่คือซื้อรถได้ถูกแท้ว่าซั่น
อืม
เลขทะเบียนรถตัวใดผู้แล้ว
อีหลีเขามีรถบ่ฮะ
นี่ลงราคาเพิ่นซื้อรถ
เออไม่ว่าจักทะเบียนเนาะ ราคาก็ บ่3,000ก็30,000
เออ
อืม
ว่า บ่3,000กับ30,000นี่ล่ะมันว่าแม่สุคือซื้อได้ถูกแต่ก็วางซี่แล้ว
มันสิได้สองอันตัว30กับ00ตัว เนาะให้ว่า3,000
สีแดงอย่างดีพุ่นแล้วรถ
เต้ รถสีแดงงามบ่
เอองาม รถคือของเขาประหยัดเนี่ยแต่ว่ามันยังเป็นสีแดง
เออ รถเก๋ง
รถเก๋ง
เออเขาขี่มาส่งไหมเขาขี่มาส่งมัน
เฮาบ่ฮู้ว่าทะเบียนเลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวแม่ตุ้ยลองถามให้เดี๋ยวต้องมาถามใหม่ยายใหม่ทีหนึง
ยังบ่ฉลาดเบิ่งรถนั่น
เออ
มีแต่ว่าแม่คือได้รถงามแท้คือได้ซื้อน้อยๆซั่น
เออ
มันหลายสิรถเลย วางสิ
ถือว่าฝันดีดอก ยายฝันแต่ก็ฝันจังซี่ละแล้วฝันอะไรก็เป็นโตจังซี่ล่ะ บ่ค่อยได้ตีได้เลยยาย เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นราคาของรถเนาะ ราคารถก็คือ บ่3,000ก็30,000เท่านั้นสินะ ทะเบียนรถยายบ่เห็น อันนี้ถือก็บ่จักว่าทะเบียนรถเขาเจ้าทะเบียนหยัง
ค่ะลองไปถามมัน ถามยายไพเบิ่งก็ได้
ไปได
เลี้ยง
แม่
เลี้ยงสามนี่สามแท้
แม่เพิ่นนั่นแม่ยายนั่นล่ะ
จะถามไหมเด้อ
มันก็มัน 3,000ถึง 30,000นี่ล่ะเขาบอก
ก็สิบ่พอรู้อยู่
จะลองถามมันเลยเด้อนะได้ทะเบียนรถมา อยู่เวลาหลายมื้อดอกเสียเลขสิออก เดี๋ยวไปซื้อลองสืบมาให้เด้อนะครับ เดี๋ยวเราเข้าฟันของแม่ด้วง โอ้ยเก่งนะยายเวลาเราจำได้อยู่
ยายฝันจำได้ถือว่าดีอยู่เดะ
เฮ้ย
เออ
เว้าพื้นรถน่ะสีแดง
สีแดงเลย
เออ
หนาว
จนว่าว่าอีไม่จังได๋ซื้อรถได้ถือคักแต่จนว่า
เออ
ตัวใดยังหนาวอยู่
เอาก็ว่าเป็นหยังเนาะ เดี๋ยวตามให้เด้อนะทะเบียนรถ เอาราคาไปก่อน
มึง
ค่ะ
มันก็เอาที่เขาก็ขี่มาส่งแม่ก็จอดไว้แฮ่งบ่เบิ่งรถนั่นเขา มีแต่ว่าแม่คือได้รถงามแท้สีแดงจึ่งครึ่งปานนี้ว่าซั่น
ชัดเจนนะยายนะตัวเลขเนาะ
ค่ะ
เออ
เลขบ่หลายเด้อนะครับตัวเดียว
มันนอนบ่ได้ฝันดีดอก บักจ้านั่นน่ะนอนเปิดฟืนเปิดไฟ
เปิดเพลงเปิดไฟอะไรยาย
มีผู้กวนสมาธิบ่ยาย
หาทำก็ ใจตีไปแล้วเนาะมันได้แต่ราคาเนาะ
ค่ะ
ราคาก็30,000ว่า30,000กับ3,000ว่าซั่นเลยตัดให้มันเป็น30กับ00เนาะ
ค่ะ
ตีได้ซ้ำนี้ล่ะนะครับพี่น้องตีได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวส่วนทะเบียนรถให้ไปตื้อสืบเบิ่งอีกเทื่อนึง สืบได้เด้อมาลงให้เด้อนะครับสำหรับความฝันของคุณยาย ว่ายาย เขาเจ้าออกรถได้ซื้อได้ถือว่าซั่น ก็ประมาณนี้ล่ะสำหรับเลขคุณยายดวงเนาะ ฝันหน่อยๆเห็นแขนนำได้ก็ได้บ่ได้ฝัน คักคือหมู่ดอกเพิ่นฝัน กินง่ายๆสิล่ะ น้ำแม่นก็แม่นของเพิ่นเด้ ส่วนใหญ่ก็ได้ บ่แม่นฝันดูคือหมู่ยายเนาะ
ค่ะยายเราบ่ฝันดูหรอกยาย
โดนจังสิฝัน เฮ้ยหนาวเนาะยายเนาะ ใครเหยียบยายพอหนาวเดี๋ยวเบิ่งเนาะ แม่นว่ายายหนาววะ
ก็พอ
พออยู่ได้
ก็ บ่ปานใด
เออ ให้ว่าอีหลีก็บ่อีหลี
แม่น
อืม
ไปสังเกตเลยมันยายบ่หนาวไหม
เออคันนุ่งไปนุ่งมาเพิ่นฮ้อนเด้บัด
เออเห็นต้องมีถือฝาสั้นด้วยเนี่ย
เออ ก็แจ้ออก <laughs>
อันนี้เว้นหนาวอีถือฝาสั้นด้วย
เออ
เฮ้ย
อากาศเย็น
ผู้เฒ่าเนี่ยสู่ยายเนาะ
คันว่าสิหนาวอีหลีก็บ่ทันหนาวอีหลีหนาวพอยำบาด
มันหนาวเด้อ สวยมาจักสวยมาจักหน่อยก็ร้อนตั่ว
บ่ค่อยฮ้อนดอก
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ไปก็ฮ้อน
สังเกตว่าหลายมื้อน้ำเวทบ่ฮ้อนเด้อ
สวยมาก็บ่ร้อน
เออน้ำเวทก็บ่ฮ้อนเด้อ
เออ
หนาวสิหนาวเย็นมันมื้ออยู่
เออ
เออ
ก็หนาว
หนาวเลยนะ ใจสอบมันไหนแล้วสอบไว้จักทะเบียนรถวันนี้
ยายฝันน้อยๆเนาะ
มันก็หัวก็สิหนาวนี่ล่ะ
เดี๋ยวจั่ง ไปถามเบิ่งถามยาย ยายไพ
ไม่ใช่
แม่เขาเจ้า
จะถามมันเลย อย่าลืมนะ
หาเลาจำได้
จังได๋เขาก็มาลงถามยายอีกมาลงให้ยายอีก มันจังสิได้เด้
หา เลาจำได้ยายน่ะยายไพ
วันการฟ้องกันแล้วก็ถามเบิ่งให้เขาเจ้าจำได้
ค่ะ
หันออกทะเบียนรถเห็นเลยเนาะ
ป้ายแดงเนาะ
เออ
รถสีแดงยายว่า
ให้ดอกรถทะเบียนรถนะ อันนี้มันก็เลยแต่ราคาซื้อ
FC อยากฮู้ทะเบียนว่าติเดี๋ยวก็สิคอมเมนต์มาทะเบียนบ่ทันได้เด้อค่ะเดี๋ยวไปสืบเบิ่งก่อน
ให้สืบก่อนเนาะ
ถามมันแม่เขาเจ้าเพิ่นสิจำได้บ่ยายยายไพ
แต่ว่ากูฝันนั่นสิกูว่ากูฝันคิวอยู่เด้
เด้
เออ
อันเดียว
ฮะ
ก็สิว่ากูฝันคิวติบักอันนี่
เออ
มายืมเงินตั้งแต่กำนันเอาลูกเขยเอาลูกไปพุ่นแหม
เออ
บาดนี้กูเลยว่ามันคือบ่มาใช้หนี้จักเที่ยบาดนี้เลยเว้ากันกับอีลาให้อีลาไปถามให้บาดนี้กูมาฝันในกลางคืนเด้บาดนี้ฝันว่ามีเงินร้อยเดียวนี่ล่ะสิให้อีทองให้อีทองเมียบักอันตาพุ่นแหมใจบักให้เขาผู้อยู่ไกลแต่ผู้อยู่ไกลอย่าเอาดอกว่าน่ะบัดกูตื่นมายามมื้อเช้าให้ยายลาไปถามให้แม่นอีหลีฮอดบ่ให้เท่าเดียวนี้
เต้โอ้ฝันแม่นตัวเนี่ย
ฝัน
เอ้ยเอาแม่นก็แม่นพี่น้องเอ้ยแม่นแล้วก็แม่นเด้อ30
เออ
กับ00นี่นะนะครับก็เป็นความฝันแม่ดวงเนาะนะครับฝันว่าเขาเจ้าซื้อรถป้ายแดงเนาะเออเป็นป้ายแดงรถสีแดง
สีแดง
ซื้อได้ถือก็สั่นในราคา30,000 ว่า30,000กับ3,000นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนรถที่จักรได้ให้แม่ตุ้ยไปถามให้
ค่ะ
ครับก็เลยลงให้เป็น30กับ00เด้อนะครับ
ค่ะ
สำหรับความฝันของคุณยายดวงนะครับเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
เอาไก่มือไก่เวทเดี๋ยวตามอีกทีนึงนะครับได้มากไก่ฟ้ามาลงให้เนาะ
ค่ะ
อ้าวรอจักหน่อยเด้อพี่น้องเอาโชคๆกันมันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ